สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆเด้อครับเด้ออันนี้ยายเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
โอ้ย สิเฮ็ดกับข้าวไปจังหันดอก
มื้อนี้ได้เมนูหยังครับ
เมนูหยังก็ลาบปลาซะแล้วมื้อนี้
อันนี้คือ
<laughs>
ซอยอิหยังนี่ครับนี่
ซอยหนหอม ซอยข่าตะไคร้ซะแล้ว
อืม
ใส่ลาบปลาตั่วยามมื้อเช้า
ครับ วันนี้ได้ลาบปลานะครับเนาะ
ลาบปลา ลวกผักลวกหมี่บักแตงไปจังหัน
มื้อ ครับ
กับลาบปลาไปตั่ว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า
ก็เป็นซุมื้อเนาะครับเนาะเป็นกิจวัตรประจำวัน
กิจวัตรประจำวัน
ครับ
มื้อจั่งหนึ่งก็ได้หนึ่ง มื้อจั่งหนึ่งก็ได้อันหนึ่ง
หลวงพ่อเพิ่นนั่นอยู่หลายรูปบ่ครับ
หลวงพ่อมันก็อยู่มีสองรูปเท่านั้นล่ะ
เป็นวัดป่าเนาะ
ป่า
อยู่บ้านมีจักวัดครับมีหลายวัดบ่
อ้าว วัดป่าสอง วัดบ้านวัดหนึ่งเป็นสามพู้นแหล้ว
โอ้ คนคือสิสนุกเฮ็ดบุญเนาะ
เอ้ย ไปวัดนั่นวัดนี่
ครับ เป็นลาบปลาหยังครับนี่ปลาดุกบ่หรือ
ลาบปลาดุกนั่นล่ะนี่
ลาบปลาดุกเนาะครับเนาะ
ลาบปลาดุกย่างซั้นตั่ว
ออกบ้านจักโมงล่ะครับไปจังหันเพิ่น
7:30
7:30เพิ่นฉันจักโมงครับ
เพิ่นลงศาลา2 โมงตรง
ครับครับ นี่ล่ะ
กว่าสิแล้วก็ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วก็3:30พอดีก็ได้เข้าบ้าน
ครับ
ตั่ว
ถ้าเป็น ไปจังหันนี่ขาดบ่ได้เนาะคันบ่ติดหยังจำเป็นอีหลีเนาะ ครับ
จ้า
นี่ล่ะก็ มื้อคืนเป็นหนาวๆบ่ครับแม่นบ่
คืนกัน
นอนอยู่หนาวบ่
คืนก็พอได้อยู่
แต่ในเรือนบ่หนาวปานใดเนาะ
เป็นอุ่นๆอยู่มื้อคืนนี่บ่คือมื้อคืนวาน คืนวานน่ะเป็นสิหนาวๆอยู่
นี่ก็สิได้เตรียม แนวอยู่แนวกิน ไปจังหัน
ยายอยากได้บักม่วงบ่สิไปต่อยให้ได้ใส่บักม่วงบ่
ใส่อยู่เอาให้แหน่
เอเอาบักม่วง
เออ
บักม่วงก็มีล่ะติ
เนาะ
เออ
บักม่วงก็ออกแล้ว
บักม่วงก็ออกแล้วเนาะ
เออเอาใส่บักม่วงยำบักม่วงใส่เนาะ
เอาม่วงอยู่หลังบ้านนั่นล่ะ
ครับ
ยายลาบปลาดุกบ่
แม่นเอาบักม่วงมา ม่วงอยู่หลังบ้านต่อยมาดู
อ๋อ เดี๋ยวสิไปต่อยบักม่วงมาใส่ให้มันจั่งแซ่บ
โอ้บักม่วงก็อยู่หลังบ้านน่ะ
แม่น
หมากะ โจก็ไปเอาบักม่วงเนาะครับเนาะบักม่วงอยู่หลังบ้านต้นหลังบ้านนี่ล่ะ
ต้นม่วงมา หลังบ้านตั่ว
ม่วงก็เริ่มออกแล้ว
ม่วงมากม่วงอยู่หลัง
ม่วงมาใส่ ครับนี่ล่ะพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ได้เมนูลาบปลา ลาบปลาดุก
ลาบปลา
ที่เอาไปจังหันเนาะครับ
เออ
มื้อนี้ก็
กับบักแตงนั่นตั่วเป็นผัก
ไปถวายหลวงพ่อเพิ่น
กับกาบผักหยัง
แม่ออกหลายบ่ล่ะครับไปแต่ละ
ก็เป็น10พู้นล่ะ
เป็น10 โอ้เนาะ
เออ
ก็มันเนาะไม่ออก
วัดบ้านเพิ่นหลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้
วัดบ้านกันไปหลายสู่วัดแหล้วเนาะเพิ่นก็ไปสู่วัด ช่วยกัน ซอยกันนั่น
วัดป่าใหญ่ก็ไป
ก็ไปสู่วัดแหละเนาะ บางมื้อมีโอกาสเฮาก็ไปสู่วัด แต่ว่าบ่ได้ไปก็จั่งหาใส่บาตรเอาเนาะ ใส่บาตรอยู่ข้างหน้า
ใส่บาตรนี่บ่ได้ขาดวัดนั้นวัดนี้
ใส่บาตรวัดอยู่ข้างหน้าบ้าน
ตื่นขึ้นมาเฮาก็เตรียมพร้อม อันได้แนวกินมาแล้วก็สำบายจังหัน
ครับ มื้อนี้ก็ได้ลาบปลาดุกครับพี่น้อง ที่จะเอาไปจังหันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้สวัสดีครับ